สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันนะคะ สัปดาห์นี้เป็นของประจำวันที่ 5-11 สิงหาคม 2567 การดูนี่ก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมดไม่ได้ดูส่วนตัว จะได้บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหาร4 หลักทิบาท4 มรรคมีองค์8 หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินมาค่ะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาเลือกไพ่กันว่า3เราใช้ไพ่กัน3ใบ แต่ทีนี้ไพ่เนี่ยน้าก็สับไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำการเลือกได้เลย ขออนุญาตเก็บไพ่ค่ะ ใบที่1พระอาทิตย์ พระพุธ พระศุกร์ ใบที่2 พระอาทิตย์ พระเกศ ใบที่3 พระพฤหัสบดี ทีนี้เราก็มาอ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ ใบที่1เห็นไหมคะ มีพระอาทิตย์ พระพุธ พระศุกร์ ใบที่2คือพระอาทิตย์ พระเกศ ใบที่3คือพระพฤหัสบดี ก็ได้มองว่าในเรื่องของการงานในอาทิตย์นี้โดยภาพรวมๆแล้วนะ นาคิดว่าอาทิตย์นี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเรื่องของการงาน ก็ไปกันได้เรื่อยๆ ก็จะว่าจะมีการติดต่อสื่อสาร การเดินทาง รวมถึงสื่อออนไลน์เรื่องของการงานนะ ก็เลยเตือนว่าถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเรามีการติดต่อสื่อสาร เรื่องของการงาน เรื่องการใช้คำพูดของเราเนี่ย นายคิดว่า ถ้าทุกคน มีความเชื่อมั่น ใช้ ใจเย็น ใช้วาจาที่สุภาพ มีวาทศิลป์ในการพูด สิ่งที่คุณไปติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ย จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะ ในอาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็บางคนน่ะ อาจจะมีความวิตกกังวลว่า เอ๊ะ ที่เราไปติดต่อสื่อสารต่างๆอ่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม คุณอาจจะมีความกังวลว่า เอ๊ะ เราจะได้งานชิ้นนี้หรือเปล่า เนี่ย ก็คือให้ใจเย็นๆก่อน เพราะว่ามองว่า นายคิดว่า ถ้าคุณ ทำตามที่บอกเนี่ย คุณก็จะได้งานชิ้นนั้นก็ได้ หรือ บางคนเนี่ย การงานคุณเองอะ ถ้าในที่นี้คุณจะมีการเซ็นสัญญาอะไรต่างๆเนี่ย คุณก็ดูในเรื่องของรายละเอียดเรื่องสัญญาให้ดีนะ ดูให้ละเอียดให้ถี่ถ้วนให้ครบถ้วน การเซ็นสัญญาของคุณก็สมบูรณ์แบบเกิดขึ้นได้ แล้วก็บางคนก็อาจจะมีการไปอบรมสัมมนาเกี่ยวกับความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติม หรือโครงการต่างๆ บางคนใช้การสื่อสารกับ ติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนด้วย บางคนก็อาจจะมีการไปเกี่ยวข้องในเรื่องของอะไรอะ กับ บริษัท ชาวต่างชาติก็ได้ ชาวต่างชาติก็ได้ แต่ทุกอย่างอะ ถ้าเราใช้ ให้ใจเย็น มีความอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ใช้คำพูด วาจาที่ดี ปัญหาต่างๆตรงนั้นน่ะมันจะไม่ติดขัด ก็ต้องดูนะของแต่ละคนให้ปรับตามหน้างานว่าเราจะใช้คิด คือเราคิดก่อนว่าเราจะใช้คำพูดแบบไหนในการติดต่อสื่อสารต่างๆกับหน่วยงาน ภาครัฐภาคเอกชนก็ตามอะไรประมาณนี้ ก็ดูของแต่ละคนนะคะ แต่ทีนี้นะก็บอกว่าบางคนน่ะการงานคุณน่ะต้องไปเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีการไปขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของงานเอง หรือยอดขายก็ได้นะ แล้วก็บางคนน่ะ คุณสามารถจะสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้ หรือสนใจในศาสตร์ลี้ลับก็ได้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ทีนี้เรื่องของการเงินนะก็บอกว่าการเงินของคุณก็จะได้จาก ในเรื่องของอะไรบ้าง ได้เรื่องจากการติดต่อสื่อสาร รวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยนะ อันนี้เราก็ต้องดูนะว่าเรามี อาชีพเราไปเกี่ยวอะไร เป็นพนักงานขาย เป็นเซลล์ไหม หรือเรามีการค้าขายทางออนไลน์ไหมนะ ดูของแต่ละคนนะคะ บางคนเนี่ยก็จะได้จากการเนี่ย ค้าขายพวกอาหาร ของกิน ของใช้ ของสวย ของงาม หรือบางคนน่ะ ความรู้ความสามารถพิเศษคุณน่ะจะทำให้เกิดรายได้นะ อันนี้ต้องไปดูนะว่าแต่ละคนน่ะมีความรู้ความพิเศษอะไรกันนะคะ บางคนน่ะจะมีโชคลาภไม่คาดคิด หรือโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ อันนี้บอกก่อนนะโชคลาภอย่าเพิ่งไปพุ่งเป้าในเรื่องของการเสี่ยงโชคซะทีเดียวนะ ลาภเนี่ยก็หมายถึงว่าบางคนอาจได้ในรูปแบบแตกต่างกันไป บางคนอาจจะได้เรื่องของอะไรอะ ได้โอเพิ่มขึ้นก็ได้ หรือ ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นก็ได้ จะเป็นกี่เป็น 10% 5% อะไรของแต่ละคนนะคะ หรือบางคนจะได้เป็นของสวยของงามของกินของใช้ก็ได้ หรือบางคนได้ลูกค้าก็ได้ บางคนก็อาจจะได้มิตรใหม่ก็ได้ แต่ทีเนี้ยในมิตรใหม่เนี่ยนะติดไว้นิดนึงว่าควรเช็คประวัติกันให้ดีๆนะ เพราะเดี๋ยวนี้ มิจฉาชีพก็มาในรูปแบบนี้เหมือนกัน คือถ้ามีใครที่เรายังเพิ่งแบบ รู้จักไม่มากเนี่ย พยายาม คบก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ให้ดูของแต่ละคนเนาะ ทีนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยนะมองว่าคนที่มีคู่ คนมีแฟน คนคุยกันเนี่ย ก็จะมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันจะมีการพากันเดินทางไปทำบุญ พาไปกิน พาไปท่องเที่ยวที่ต่างๆ หรือมีการให้ของซึ่งกันและกัน แต่บางคู่อ่ะอาจจะมีความคู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลเกิดขึ้น ในเรื่องอะไร ต้องดูของแต่ละคนนะ แต่ถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ดูแล กันให้ดีๆ อาจจะเรื่องของสุขภาพก็ได้ บางคนเขาอาจจะกังวลเรื่อง สายตาเรื่องอะไรหรือเปล่า อันนี้ต้องไปดูนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยคุณก็จะเจอคน ที่ มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่ มีความรู้ มีความสามารถ หรือจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ ในกรณีพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยคุณก็ดูกันให้ดีๆนะ ว่าเขาเลิกกับคนเก่าแล้วหรือยัง ถ้า เลิกเป็นทางการเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็ดี เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาตามกันมา อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะ สุขภาพเนี่ยก็ระวังเรื่องของความเครียด ความวิตกกังวล สายตา ความดัน เบาหวาน หัวใจ สัปดาห์นี้ตามหน้าไพ่ก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามา ชมคลิปแล้วมากดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนนะพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ